Hey you nuklengton มื้อนี้มีโอกาสมาซุ่มแซวกันกับพี่กับน้องกับครอบกับครัวอยู่ที่ฮ้าน La Terrasse พาไปหาเบิ่งได้ยากในฮอบ
เป็น
สามหมื่น ปี
โดนโดน
จังสิมีโอกาสได้มาซุ่มแซวกันแบบนี้เลยถือโอกาสเก็บภาพแซ่บๆมันๆมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันอาหารที่สั่งมาบอกเลยว่าหลากหลายแฮงซื้ออย่างแน่ก็บ่ฮู้ดอกเด้อทุกคนฮู้แต่กินอย่างเดียว
ก็เลย จาก กันแนว
ว่า nuklengton เนาะแล้วก็มาเริ่มกันเลยกับเมนูแรกแฮกมัน
ว้าว
Fish and Chips
เมนูนี้
ทอดมาฮ้อนๆกรอบหอมมันแซ่บคนกินก็ยั่วยวนซะเหลือเกิน
หน้า
และก็มาต่อกันด้วยกับสเต็กเนื้อนุ่มๆ แอดก็กินนำข้าเจ้าบ่ได้ดอก แต่ใส่การอ่านกระแสจิตเอาฮู้เลยว่าแซ่บส่วนแอดกินบ่ได้ก็จัด
ส่วน
fish and chips ไปแทนภาพมาที่เท้าขวัญคำก็จัดสปาเกตตี้คาโบนาร่าไปอีกหนึ่งคำ
ตัด แล้ว
ก็มาเบิ่งที่พิซซ่าบอกเลยว่าฮ้านนี้ก็แซ่บบ่แพ้ฮ้านอื่นคือกันน้าสาวคำบางเพิ่นจวดพิซซ่าแล้วก็มาจวดสลัดใส่ต่อเข้ากันอำลำอำลำได้ว่าเป็นของกินคู่กันอยู่แล้วเว้าถึงอาหารลาวก็ต้องเป็นข้าวเหนียวปิ้งไก่ถ้าเป็นอาหารต่างประเทศแบบนี้ก็ต้องเป็นสลัดพิซซ่าสปาเกตตี
บอก ถือ หัน แต่ หรือจะ
เป็นลาซานญ่าถาดนี้ก็ทั้งแซ่บทั้งนัว
ว้าว
ซื้อๆเดี๋ยวจะหาว่าตัวนะสาวแอดนี่ความว่าแซ่บนัวจนบ่เซาซบเซาปาก
เบิ่ง ตอนแรก
ส่วนมากินก็บอกว่าบ่อยากได้ซิมแล้วเป็นจังไดเพิ่นน่ะแซ่บหลายว่าซานฮ้านอาหาร
บาด คือ
La Terrasse นี่เพิ่นเป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเศส คนลาวบางส่วนกินแล้วก็อาจจะบ่มักพอเข้าบ่ถึงรสชาติแต่สำหรับแอดแล้วพอแต่ว่าเข้าปากแล้วแม่นแซ่บสุดกะแนว nuklengton เนาะคนมันมักกินแต่มีอาหารเข้าปากชีวิตนี้ก็
ขอ
happy สุดๆ นอกจากอาหารแซ่บๆแล้วฮ้าน La Terrasse ก็ขึ้นชื่อเรื่องเบเกอรี่และครัวซองเด้อ
ฮับห้อง
ได้เลยว่าแซ่บบ่คือผาย
เว้า
และกับพากันไปลองเด้อทุกคนฮ้านเพิ่นตั้งอยู่บ้านมีไซเข้าหอมหน้าหอกลางว่าหอมข้างวัดมีไซ
หรือ ฮาน
เปิดทุกมื้อตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าหาแปดโมงแลงเว้นวันอาทิตย์เปิดเจ็ดโมงเช้าหาบ่ายโมงครึ่งเท่านั้น
ยก